สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับเซลล์ฟ้าค่ะ ที่ร้าน thunderbike นนทบุรีนะคะ อย่างที่เห็นกันเลยนะ วันนี้ฟ้าพาพี่ๆทุกท่านมาดูนะคะสำหรับเจ้า Ducati Scrambler 400 62 คันนี้นะ บอกเลยว่าสภาพหล่อได้ท่อแต่งเลยอ่ะเดี๋ยวดูราคากันก่อนนะคะ รถคันนี้เราเปิดจำหน่ายที่ 159,000 บาทนะคะ เป็นรถปี 2016 เลขไมล์ 24,000 กิโลนะคะ นี่ มีซีลแต่งนะคะกาไฟหน้าแต่งค่ะ สภาพยางค่ะพี่ๆ ใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะ ผ้ากันความร้อนแต่งเท่ๆ เครื่องยนต์รอบข้างสภาพสวยนะคะ ที่สำคัญได้ท่อแต่งเทอร์นี้ไปพร้อมด้วย โอ้โห บอกเลยว่า และ item อีกอย่างหนึ่งคือได้ทะเบียนนี้เลยค่ะ 4567 ไปเลยนะคะ พี่ๆหล่อๆแบบนี้เอาไปที่ 159,000 บาท